วันนี้นะคะ เราเอาของมาบริจาคนะคะ นี่ เอามา donate เยอะมากก็จะเป็น อ่า cookbook แล้วก็ มีโต๊ะ อ่า มีรองเท้าเยอะมากรองเท้ากระเป๋ารองเท้านะคะ นี่เป็นของแม่นะทุกคน เออ อันนี้จะเป็นกระเป๋าในนี้เป็นกระเป๋า โอ้โห ตรงนี้นะคะเป็นร้านขายของมือสองนะคะ เราเอามาบริจาคที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปบริจาคอีกแห่งหนึ่งค่ะ อันนี้คือฝนให้ดูนี่คือสวนน้อยนะคะ เพราะว่าเราขนของไปบริจาคไม่รู้กี่รอบแล้วค่ะทุกคน
วันนี้นะคะ เราก็เอาของมาบริจาคอีกแล้วนะคะ
ณ ปัจจุบันนี้ของก็ในบ้านเราก็ยังมีเยอะอยู่นะทุกคนที่จะทยอยไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราขนของจากบ้านพ่อมาไว้บ้านฝนแล้วฝนเป็นคนคัดแยกแล้วก็ส่งไป แต่ละแห่งอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้แค่ให้ดูเป็นบางส่วนที่เรา ทำเรื่อยๆเรื่อยๆที่ ที่ว่าเอ๊ะไอ้ฝนมันยุ่งอะไรนักหนานะคะ คือยังทำเรื่อยๆค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่เสร็จค่ะ คิดดูว่าขนจากบ้านนู้นมาใส่บ้านเนี้ย
เต็มหลังรถเลย
มันจะเยอะขนาดไหนนะคะ วันนี้เราเอ่อไปขนเศษเอ่อเขาเรียกอะไรเศษต้นไม้บ้านพ่อนะคะ เอามาทิ้งขยะนะคะทุกคน คือ ก็ทำหลายอย่างค่ะ นี่อันนี้คือที่ทิ้งขยะนะคะ รถแรกผ่านไปนะครับ เราจะมา เก็บ
If I do it real slow, I can get it in here.
เก็บ เก็บกวาด นี่ค่ะ นี่ มาทำเซอร์ไพรส์พ่อนะ มาไม่บอกเลยทำเลย แป๊บๆเต็มแล้วนะคะ รถที่สอง กี่รถเนี่ย สามสี่รถได้มั้งเนี่ย ดูเหมือนไม่เยอะแต่เยอะมากเลย เหนื่อยมากเลย โอเค รถที่สาม ดู มันก็บ่เบิดจะเถื่อปะ เหนื่อยจัง เหนื่อยจัง ร้อน ร้อนมาก ห้าคันแล้วทุกคน ดูความเหงื่อ ร้อนมาก ต้องใส่
Eighty-three.
ใส่แมส แปดสิบเจ็ด องศา เอส ไม่รู้ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกองศาเซลเซียส คันที่หกค่ะ เปียกมาเลย
Oh, you're special.
เปียก
twenty-eight Celsius.
twenty-eight Celsius no no wonder why
Twenty-eight.
โอ้ยร้อนมากยี่สิบแปดองศาเซลเซียส โอเคค่ะขยะไปทิ้งหมดแล้วเก่งมาก โอ้โหดูฟืนเราเอามา ดืดดืดของเราของเรา แล้วมาทิ้งตรงนี้อีก ของเราของเราเย่คันสุดท้ายละ เยอะจริงๆ วันนี้เรามาอีกนะ โอ้ careful วันนี้เรามีผู้ช่วยเป็นเด็กข้างบ้าน ตัวใหญ่มาก สิบสี่ อายุ สิบสี่ ปีนะครับ
เด็กคนนี้นิสัยดีมากเลยนะคะ
อ่า
เอ่อ เขาจะ เอ่อ ถ้าเห็นพี่ไม้อยู่นอกบ้านเขาจะมาหาพี่ไม้ประจำนะคะ แล้วก็มาถามว่าให้มีอะไรให้เขาช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย คือฤดูใบไม้ก็ให้ฉันกวาดใบไม้ไหม ฤดูผ่าฟืนให้ฉันผ่าฟืนไหมอย่างเงี้ย เอ่อ เขาก็มาช่วยนั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราก็ให้เงินตลอดนะคะทุก คนเหมือนเขาก็
He's very strong.
อ่า ทำงานแลกเงินนั่นแหละ
Careful.
ได้ค่าขนมค่าอะไร เป็นเด็กที่ขยันมาก เขาขยันกันแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะ คือแบบว่าเด็กแบบเนี้ยน่าสนับสนุนค่ะ บอกเลย นี่แข็งแรงด้วย
ปาด
แค่สิบสี่ปีเอง นี่นะคะทุกคน ตรงนี้เป็นรั้วบ้านพ่อ นั่นเราก็รื้อกันเสร็จแล้ว ฝั่งนี้เนาะ <laughs> ยังไม่เสร็จพูดถึงบางส่วนเสร็จบางส่วน เสร็จแล้วก็ต้องทำ บริเวณนี้บริเวณนี้ รอบบ้าน ต้นไม้ตอนนี้เขากำลังตัดต้นไม้ แถวนี้ก็จะทำหมดค่ะ หรือออกหมดทำใหม่ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็มาจะมา ขนของออกใต้ถุนบ้าน เดี๋ยวทำ นี่จะขนของ ออก อาจจะไปเรียงกันตรงนู้น เพราะว่าจะพ่อเขาจะทำบ้านทำอะไรใหม่สีใหม่อะไรหลายอย่าง อย่างวันนี้นะคะฝนกับพี่ไม้ก็เราจะมาขนของจากใต้ถุนบ้านเนาะเพราะว่า พ่อเขาจะทำสีใหม่นะคะนอกจากทำไอ้ขนของจากใต้ถุนบ้านแล้วก็ขนของจากไอ้ข้างบนนะคะเป็นอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรแดกนะคะ ระเบียงเนาะก็จะมีของแล้วก็จะขนออกมาไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวต้อง อ่าเขาจะมาล้างมาทำสีใหม่อะค่ะ ก็แน่นอนค่ะผมก็บอกทุกคนว่าเดี๋ยวฉันเป็นคนขนขนออกมาเองเพราะว่าทุกคน พวกการที่พวกเขาจะมาทำแบบนี้นั่งยองๆทำเหมือนฝนเนี่ยมันลำบากนะมันค่อนข้างลำบากนะผมก็เลยเออเดี๋ยวฝนเป็นคนขนออกมาแล้วให้พี่ไม้รับช่วงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ช่วยได้เยอะนะทุกคนในการ <laughs> ในการทำแบบนี้ช่วยให้ฝนได้ลดน้ำหนักเยอะเลยตอนนี้ยังห้าสิบกว่านะนะทุกคนที่ทุกคนเห็นเนี่ยห้าสิบสามกิโลได้มั้งอะห้าสิบสามกิโลตอนนี้ลดไปเยอะเลยค่ะ <laughs> น้ำหนักลงไปเยอะเลย ที่สำคัญไขมันเนี่ยหายไปเยอะเลยตอนนี้เหลือสี่สิบเก้าจุด ห้า สี่สิบเก้ากิโลครึ่งค่ะ ก็ดีได้ออกกำลังกายเรื่อยๆ อย่างที่บอกค่ะไม่เคยว่างเลยค่ะพอมีเวลาเราก็รีบมาทำตรงนี้ค่ะ คือเรามีเวลานิดๆหน่อยๆก็ต้องรีบมาค่ะคุณถึงบอกว่า ถึงไม่ได้ไปเก็บเก็บเห็ดแบบใกล้ๆค่ะขอขึ้นเขาขอแค่วันเดียวขึ้นเขาพอที่เหลือ ไม่เป็นไรเพราะว่าเรายุ่งบางทีผมก็ต้องขนของใส่รถไว้พอพี่ไม้เลิกงานเราก็ ช่วยกันเอาไปทิ้งที่ ขยะนะคะ ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเอเวลาแกเลิกงานเนี่ยทำไมถึงไม่แวะไปเก็บเห็ดก็เพราะเหตุผลนี้ค่ะเราทำกันเรื่อยๆค่ะหลายๆวันรวมกันค่ะทำวันละนิดวันละหน่อยค่ะ ขอแอบถ่ายเพื่อนบ้านพ่อหน่อยนะทุกคน ดอกไม้บ้านเขาเยอะมากสวยมาก ฝนถึงขั้นตะโกนไปบอกเขาอะ ดอกไม้คุณสวยมากผักคุณสวยมากกรีนเฮาส์ทุกอย่างสวยมาก
And uh, they didn't have any carrots yet over there or green beans.
I kinda went there one time and I was like,
มาขนไอ้
Well, they had.
ดินบ้าน พ่อ
I was there two or three years ago, and they had uh, like five stands with them.
เป็นของฝนละ
Now they mainly have
พี่ไม้ถามจะเอากี่ถุงฝนบอก
two.
Papa said take them all.
ขนไปให้หมดเลย บอกพ่อพ่อยกให้ฉันแล้วฉันจะเอาหมด เลยฉันไม่มี
At least I don't have to move it one more time.
ความเกรงใจหรอก
I wouldn't get it too heavy in that cart. That's like half of it right there.
Then you can go shopping in my garden, Papa.
No.
อันนี้มาดูบ้านพ่อนะคะ เขาจะเพ้นบ้านทำอะไรใหม่นะคะ
Hello. We're outside. Oh, I'll come out to the garage. Okay.
รั้วเดี๋ยวก็ทำรั้วใหม่ด้วย โอ้ยนี่ทาสีแล้ว ลงรถทาสีแล้ว เดี๋ยวต้องทำพวกนี้ใหม่หมด นี่แหละค่ะ ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่แบบ <laughs> ฝนกับพี่ไม้ก็จะไม่ค่อยว่างค่ะปีนี้ อ๋อ เขาก็เริ่มทาสีแล้ว มา จะทำอะไรใหม่หมดเลยนะคะทุกคน อันนี้ข้างหลัง อืม ไข่บาร์บีคิวอะหอมจัง นี่เป็นส่วนหลังบ้านนะคะ หลังบ้านพ่อ หรือว่าบ้านพวกฝนอีกหลังหนึ่งในอนาคต แกก็ทำไว้ให้ลูกให้หลานนี่แหละ แก่กันแล้ว ตัดต้นไม้ เนี่ยฟืนพวกนี้ก็จะเป็นของพวกฝน รั้วพวกนี้เดี๋ยวจะทำใหม่ ไฮป้าป้า
Hey, can we grab some dirt?
สีบ้านพ่อทาเสร็จแล้วสวยมาก สวยไหมดาริง อันนี้เป็นส่วนของด้านนอกนะคะ ที่เขาเพ้นสีแล้วก็ข้างในบ้านเขาก็ทำใหม่
Maybe wait
นะคะทั้งข้างใน
till we get the sun might be better.
บ้านก็จะทำอ่า
Take you know taking picture.
พ่อเขาทำครัวใหม่ แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ พื้นเหรอ
เขาทาให้อ้า
อ่าปูพรมใหม่
ว
อะไรหลายอย่างมากทุกคน
เลิศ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 ชอบชอบ
แกถึงต้องแบบว่าเราถึงขนของจากบ้านพ่อน่ะ
ชอบชอบ
ไปไว้ไปไว้บ้านฝนน่ะ <laughs> แล้วฝนก็
เดี๋ยวเราต้องมารื้อรั้วบ้านอีกนะคะ
คัด คัดแยกค่ะ ไปบริจาคอีกทีอะค่ะ
รั้วนี้ก็จะทำใหม่นะ ต้นหมอกต้นไม้ นี่
บ้านพ่อมีแอร์นะบ้านพ่อนะ น่าจะเป็นท่อแอร์เปล่า โอเค เดี๋ยววันนี้ฝนกับพี่ไม้ก็จะ ไปตกปลานะคะ ทำอะไรเสร็จแล้ว อันนี้ตอนนี้ตอนเย็นเย็นแล้วน่าจะเกือบ สองทุ่มได้มั้งฝนว่า เราจะไปตกปลาค่ะ <laughs> มีของมาด้วยพี่น้อง วันนี้เหยื่อของเราจะเป็นกุ้งนะคะ ตกปลาด้วยกันค่ะ อ่ะฝนก็ตก
First official fish this year. Oh, that's a good one.
Yeah, big one. I got it.
Wow.
Yeah, <laughs> first one.
Yeah. Wow.
Mwah.
That's a big one.
Mm-hmm.
Wow. Very big. Huh, good job.
Yeah. ใส่ข้องใส่ข้อง
Yeah.
โอ้
Oh, goodbye, fish.
Yeah.
Okay.
Thank you, darling.
You're welcome.
สรุปเราได้ปลาสองตัวนะคะ ผมเป็นคนตกได้ เราจะกลับแล้วทุกคนหลังจากที่ฝนตก ฝนหยุดปลาไม่กินเลย ไม่จำไม่อะไรเลย แต่ว่าผมโชคดีมากเลย ผมไปเจอไอ้ four clover อันนี้คือใบแห่ง ใบแห่งความโชคดีนะคะ นี่ ปกติมันจะมีแค่สามใบนะคะ อันนี้ถ้าได้เจอสี่ใบ สี่ใบห้าใบขึ้นไปห้าหกใบแล้วแต่ ก็ยิ่งโชคดีขึ้นไปนะคะ นี่ ปีนี้ได้แล้วแสดงว่าเราจะมีโชคอีกแล้ว อันนี้เก็บมาเพราะว่าเห็นสีเขาแปลกดี เนี่ยค่ะ ปกติเขาจะมีสามใบนะคะ นี่คนเก็บมาเห็นสีมันสวยแปลกๆ เดี๋ยวไปใส่ในหนังสือสวยๆโอเคค่ะ เราได้ปลาสองตัวแต่ตัวใหญ่นะ โน่ นี่ สรุปเราได้ปลาสองตัวนะคะ จะกลับแล้วค่ะ กลับแล้วกลับแล้ว Are we going home? พอแล้ว คนละตัวได้คนละตัวไปแล้วค่ะ บาย.